คอมเก่าทำยังไงให้เล่นเกมใหม่ๆ ได้อย่างลื่นๆ มาดูกันนะครับ แบบไม่เสียเงิน แต่วิธีนี้เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะคนใช้ Geforce Experience เท่านั้นนะครับ หรือคนที่ใช้การ์ดจอ GeForce ของ NVIDIA ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดโปรแกรม Geforce Experience มา ถ้าใครมีแล้วเนี่ยนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า Geforce Experience และคลิกเข้าไปเลย หลังจากคลิกเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะปรากฏเกมทั้งหมดที่เรามีนะครับ บางเกมก็อาจจะไม่โผล่ แต่ถ้าเกมไหนมีเนี่ยก็ใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับ สมมุติว่าผมอยากปรับเกม Evil West นะครับ ก็เอาเมาส์มาชี้ที่ตัวเกมแล้วกดคำว่า Detail นะครับ หลังจากเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยนะครับ ให้เรามองที่มุมขวาสุดนะครับ ที่เป็นรูปคล้ายๆรูปไขควงนะฮะ กดคลิกเข้ามานะครับ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ เราสามารถปรับ Quality นะครับ อย่างอันนี้เนี่ยผมปรับเป็นสุดนะครับ เป็นแบบ Performance เลยนะฮะ ถ้าสมมุติใครอยากได้แบบไหนเนี่ยก็ลองปรับดูนะครับ สมมุติว่าอยากจะปรับลด performance เน้นภาพสวยเนี่ยก็ปรับลงมาได้นะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าตัวเกมจะมีการปรับค่ากราฟิกให้อัตโนมัตินะครับ